วันนี้เราจะมาเย็บกระเป๋า ไว้เก็บขี้ยางเนาะเวลาเรากรีดยางมันก็จะมี ขี้ยางที่อยู่ในต้นยางเนาะ เราก็จะมาเย็บกันเลยอ้าวได้หมดอีก เย็บข้างมันเสร็จแล้ว เราก็จะมาเย็บตูด เย็บตูดมันเนาะ ที่เราอยากจะเลื่อนมานี่สักหน่อย เราไม่เอาตะเข็บ เราไม่เอาตะเข็บอยู่ทั้งข้างเราก็เอาตะเข็บมา อยู่ข้างหน้าสักหน่อย แต่เราก็คิ้วนี่ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวคิ้วอันนี้ก่อน ใครไม่อยากคิ้วก็ได้นะ ใครอยากจะคิ้วก็ได้ คิ้วเพื่อให้มันแน่นหนาถาวร ขึ้นอีกหน่อย มันก็จะได้แน่นหนาถาวรขึ้น กลับด้าน ละ เราจะไม่อยากให้ตะเข็บมันอยู่ข้างด้านหน้าก็ได้ นี่ก็เอาตะเข็บ จากนั้นเราก็มาเย็บตูด เย็บตูดกระเป๋า เพื่อความแน่นหนาถาวรเราก็เย็บอีกรอบ เย็บอีกรอบ เย็บเสร็จแล้ว เราก็มาเย็บที่ร้อยเชือกทีนี้เราก็มาเย็บที่ร้อยเชือก ร้อยเชือก กระเป๋าแล้วก็มามัดใส่เอวเราเนาะ แล้วก็เย็บกับ มัดใส่เอวเรา แบบนี้ก็คือ ที่ร้อยเชือกมัดใส่เอวเรา เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งอย่างนี้ เราก็พับครึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ร้อยเชือก ร้อยเชือกมัดใส่เอว นี่นะคะร้อยเชือกมัดใส่เอวตรงนี้ แค่เนาไว้เฉยๆ เสร็จแล้วแล้วก็มาเย็บปากกระเป๋า เจียนซะก่อน ย้วยเหลือเกิน บ้านเรา เราก็พับปากกระเป๋า จากนั้นเราก็เอาที่ร้อยเชือกเรามาแปะใส่ มาเย็บแปะใส่ ตรงปากกระเป๋าเราเนี่ย นี่มันก็จะเป็นที่ร้อยเชือก มันอาจจะลุ่ยหน่อย <laughs> มันอาจจะลุ่ยหน่อย เพราะว่ามันเป็นกระสอบ บางกระสอบมันก็จะไม่ลุ่ยนะ มันก็ดี ถ้าอยากจะเย็บดีต้องเอากระสอบที่มันไม่ลุ่ย มันก็จะเย็บดีหน่อย มันไม่ลุ่ย แต่อันนี้มันออกจะลุ่ยหน่อย เพราะว่ากระสอบมันอันนั้นเนาะ ติดอะไรอะ อันนี้เราหาอันที่เหลือใช้แล้วนะ เสร็จแล้ว ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ร้อยเชือกเรา มัดใส่เอว อาจจะไม่ตรงหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้วัดไว้เนาะว่าอยู่ตรงไหน มันจะวิศวกะ ถ้าอยากให้ตรงก็วัดเอาก่อน วัดเส้นก่อน แล้วก็เย็บ นี่ เสร็จแล้ว นี่ไง เราก็จะได้กระเป๋า ไปใส่เศษขี้ยาง อันนี้เราก็ร้อยเชือกในรูนี้เข้าไปแล้วก็มัดเอว เราก็จะได้กระเป๋าไปใส่ขี้ยางแล้ว